สวัสดีค่ะ พบกับมาดามคันทรี่ของดีในบ้านและสวนค่ะ วันนี้จะนำเสนอเรื่องราวของต้นบอนนะคะ บอนมีลักษณะอย่างไรนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเฉลยกันค่ะ มาดามขออนุญาตตัดเสียงในคลิปนะคะ เพราะว่ามีเสียงเพลงโผล่ออกมานะคะ เดี๋ยวจะขออาใส่เสียงลงไปก็แล้วกันนะคะ ก่อนจะไปชมนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นแฟนประจำกันด้วยนะคะสำหรับคอต้นไม้ทุกชนิด รวมถึงการจัดบ้านสวยๆงามๆด้วยนะคะ ค่ะพูดถึงเจ้าต้นบอนสีนี่นะคะ ก็มีถิ่นกำเนิดมาจากแถบอเมริกาค่ะ ลักษณะของเขานี่นะคะ ก็จะคล้ายๆกับหัวมันฝรั่งค่ะ มีการสะสมอาหารไว้ ในใต้ดินนะคะ จุดเด่นจะอยู่ที่ใบค่ะ ซึ่งก็จะมีความหลากหลายนะคะ ของขนาดและก็รูปทรงนะคะ อีกยังให้ความสวยงามแปลกตานะคะ เช่น สีแดง สีชมพู สีเหลือง หรือว่าสีขาวนะคะ อาจจะมีจุดลวดลายประกอบกันไปด้วย ทำให้ มีความสวยเด่น แล้วก็คนนิยมนำมาปลูกเป็นไม้ประดับในบ้านค่ะ เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยไทยเนี่ยสมัยสุโขทัยนะคะก็เริ่มนำบอนมาปลูกกันแล้วนะคะ กลายเป็นพืชที่คนไทยยกให้เป็นไม้มงคลอย่างหนึ่งนะคะ ช่วยให้สร้างความสุขความเจริญให้กับคนที่อยู่อาศัยค่ะ มาดูวิธีการเลือกต้นบอนสีกันนะคะ ต้นบอนสีเนี่ยจะมีความพิเศษที่รูปร่างของใบนะคะ แล้วก็สีสันที่สวยงามของใบนะคะ ดังนั้นในการเลือกเนี่ยจึงต้องอาศัยความเข้าใจแล้วก็ความชอบส่วนตัวเข้ามาด้วยนะคะ ก็จะได้ซื้อได้อย่างถูกใจมากที่สุดนั่นเองนะคะ มาดูการเลือกต้นบอนสีตามลักษณะของใบนะคะ เขาบอกว่าต้นบอนสีเนี่ยจะมีการแตกใบออกเป็นกอนะคะ แล้วก็มีก้านใบยาวนะคะ ซึ่งใบของต้นบอนสีถือว่าเป็นจุดเด่นที่สำคัญอย่างหนึ่งนะคะ เนื่องจากมีความแตกต่างกันไปตามแต่ละชนิดแต่ละสายพันธุ์นั่นเองนะคะ ตัวอย่างเช่น อันดับแรกเลยนะคะ ก็คือบอนสีไทยนะคะ บอนสีใบไทยนะคะ ซึ่งเป็นต้นบอนสีที่พบมาก ในประเทศไทยนะคะ โดยลักษณะของใบจะมีรูปทรงเป็นรูปหัวใจนะคะ ตรงปลายใบก็จะมีลักษณะแหลม แล้วก็มีลักษณะกลมจากกึ่งกลางใบไปจนถึงบริเวณก้านใบนะคะ หูใบก็จะมีรอยฉีกเล็กน้อยนะคะ แต่จะไม่เป็น แต่จะไม่ถึงกับเป็นเส้นจุดกึ่งกลางนะคะ หรือเราเรียกว่าสะดือนะคะ พันธุ์ของต้นบอนสีไทยนี้นะคะ ก็อย่างเช่น พันธุ์ลูกไม้ป่าก้านดำ พันธุ์พลายชุมพล พันธุ์สกุลตลาค่ะ แล้วก็พันธุ์พระยามนนะคะ ชื่อเรียกยาวนิดนึงนะคะ มาดูบอนใบที่สองกันนะคะ บอนสีใบยาวนะคะ บอนสีใบยาวนะคะ ก็จะมีลักษณะใบยาว แล้วก็มีความคล้ายกับต้นบอนสีใบไทยนะคะ แต่รูปทรงของใบจะยาวแล้วก็มีความ ยาวจนเหมือนรูปไข่นะคะ ขนาดของใบจะมีความแหลมกว่า ก้านใบของต้นบอนสีชนิดนี้นะคะ จะอยู่ที่บริเวณรอยฉีก ตรงโคนใบนะคะ และรอยฉีกนี้ก็จะมีความลึกเข้ามาถึงบริเวณตรงสะดือของใบอีกด้วยนะคะ พันธุ์ของต้นบอนสีที่มีลักษณะแบบนี้นะคะ ก็อย่างเช่นบอนสีอีเหนานะคะ พันธุ์ทรัพย์ประเสริฐ พันธุ์เทพธิดา พันธุ์วิมลสาครนะคะ ต่อมานะคะลำดับที่สามนะคะก็มาดูบอนสีใบกลมค่ะ บอนสีชนิดนี้นะคะจะมีลักษณะใบค่อนข้างกลมหรือว่ารีค่ะ ปลายใบจะมีความมนกว่า ความแหลม ก้านใบนั้นจะอยู่ตรงกึ่งกลางนะคะ มองแล้วก็มีความเหมือนกับใบบัวนะคะ เป็นต้นบอนสีที่เกิดจากการขยายพันธุ์ของ บอนใบไทยนะคะในประเทศไทยแล้วก็เกิดลักษณะที่แตกต่างไปจากเดิมนะคะ สายพันธุ์ที่มีลักษณะเช่นนี้ก็อย่างเช่น พันธุ์เมืองหลวง พันธุ์รัตนาธิเบศร พันธุ์เมืองนายก พันธุ์เมืองอุบลเป็นต้นค่ะ ค่ะต่อมานะคะมาดูลักษณะใบต่อมานะคือบอนสีใบไผ่ค่ะ บอนสีใบไผ่จะมีลักษณะเป็นแถบยาวคล้ายกับหอกแคบนะคะ ปลายใบเรียวแล้วก็แหลมนะคะ หูใบมีความสั้นมากๆเลยค่ะ เส้นใบก็จะเรียวแหลมเหมือนกับใบไผ่นะคะ พันธุ์ของต้นบอนที่มีลักษณะเช่นนี้ก็อย่างเช่น พันธุ์ง้าวกวนอู พันธุ์กวนอิม พันธุ์สายยรัก พันธุ์หยกมณี พันธุ์ไผ่สยามค่ะ ต่อมานะคะลำดับต่อมาก็คือบอนสีใบกาบนะคะ บอนสีใบกาบนะคะ จะมีลักษณะก้านใบที่แผ่บานและก็แบนนะคะ มีรูปร่างของใบคล้ายกับใบผักกาดค่ะ จุดเด่นที่แตกต่างกันก็คือการมีระยางที่ยื่นออกมาจากก้านใบ เป็นลักษณะใบเล็กๆนะคะ ซึ่งเราจะเรียกกันว่า แข้งนะคะ ต้นบอนสีชนิดนี้นะคะ จะหาได้ค่อนข้างยากค่ะ สายพันธุ์ของต้นบอนสีที่มีลักษณะแบบนี้ก็อย่างเช่น พันธุ์รัชมงคล พันธุ์เทพิทักษ์ พันธุ์กวักทรัพย์เกษมนะคะ จากทั้งหมดทั้งปวงที่กล่าวไปนะคะ ก็เป็นการเลือกบอนสีตามลักษณะของใบนะคะ ซึ่งใครที่กำลังสนใจเรื่องของต้นบอนอยู่ตอนนี้นะคะ ก็สามารถนำความรู้นี้ไป ลองไปพินิจพิจารณาดูนะคะ แล้วก็บอนกำลังจะมาแรงนะคะ ก็รีบๆสะสมกันเลยนะคะ
และในคลิปต่อไปนะคะก็อย่าลืมนะคะ จะนำเสนอเรื่องการเลือกต้นบอนสีตามลักษณะของสีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับการติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ